สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมากับแปรงอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยไปเปิด Instagram นะคะ เปิดเล่นเปิดผ่านไปผ่านมานะคะ ดันไปเจอแปรงของแบรนด์นี้ค่ะ ตอนแรกก็เอ๊ะมันคือแปรงของแบรนด์อะไรอ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่า curious อยากรู้นะคะ กดเข้าไปดูแล้วรู้สึกว้าวเราเป็นมนุษย์สายแปรงเพราะฉะนั้นแล้วเราสนใจในการใช้แปรงมากๆเลยนะคะเบนก็เลยได้ทำการสั่งแปรงเซตนี้มานะคะ ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมดูก่อนมาจากแบรนด์อะไรนะคะ มาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า New York RUNWay นะคะคุณผู้ชมซึ่งในเซตนี้เนี่ยประกอบไปด้วยแปรงทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะคะคุณผู้ชมและมาพร้อมกับกระบอกใส่ของเขานะคะคุณผู้ชมซึ่งราคามันก็น่าสนใจและที่สำคัญคือการใช้งงการใช้งานอะไรเนี่ยมันก็ดูดีนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนที่เขาส่งมาเนี่ยนี่คือกล่องที่เขาส่งมานะคะ คือภายนอกดูดีนะคะ แต่เบสได้แบบว่าคือเบสรู้สึกว่าตอนที่เขาส่งมาอาจจะมีการอะไรสักอย่างหนึ่งจึงทำให้กล่องตัวนี้เนี่ยมันขาดแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมัน คิว ซี ไม่ดีนะแล้วบางคนชอบงานเรียบร้อยงานเนี้ยบเนาะเพราะว่าเออเราก็ซื้อมาอะไรแบบนี้แล้วก็อยากให้มันเนี้ยบอะไรแบบนี้ก็คือมีกาวหลุดนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งหลังกล่องนี้ก็เขียนรายละเอียดมานะคะว่ามันคืออะไรแล้วก็มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปให้คุณผู้ชมดูนะคะ ซึ่งจะเขียนมาว่าเป็นแปรงเนี่ยเซตแปรงเจ็ดชิ้นนะคะ บวกกระบอกเก็บนะคะ แล้วก็แปรงข้างในประกอบไปด้วยมี powder brush blush brush foundation brush eye shading brush angle shading brush นะคะ angle liner แล้วก็ brow brush อันเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นสุดท้ายคือ lips brush นั่นเองนะคะคุณผู้ชม แปรงทั้งหมดเนี่ยก็คือผลิตจากขนธรรมชาติแล้วก็ขนสังเคราะห์นะคะคุณผู้ชมเออแล้วก็ข้างหลังก็มีการเขียน Facebook มีการเขียน Instagram นะคะ แล้วก็มีอีเมลนะคะ แล้วก็เขียนกันแล้วว่าสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งเราก็ถามเขาแล้วเขาก็ไม่ได้บอกเราว่านำเข้ามาจากประเทศไหนนะคะคุณผู้ชม แกะมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้มันใช้คุณผู้ชมดูเนี่ยเขาเป็นยังไง ก่อนที่จะใช้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน้าตาก่อน หน้าตามา professional มาก มาแบบ oh my god แม่จ๋า อันนี้มันคือแปรงแบบว่าโอ้แพง แปรงดู luxury มากแต่ว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ รู้สึกถ้าไม่จำไม่ผิดราคาไม่ถึง ห้าร้อย บาท ถ้าคุณผู้ชมซื้อตอนนี้นะคะ ในกระบอกก็คือมีนี้เลยเห็นไหมข้างๆก็แกะมาแล้วก็กระบอกนี้เราก็สามารถไปตั้งแล้วก็ใส่แปรงอันอื่น หรือว่ากระบอกเนี่ยเราสามารถใช้พกพาได้แน่นอนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าข้างในมีแปรงอะไรบ้าง จริงๆ แปรงทุกอันเนี่ยเขาก็จะมากับพลาสติกแบบนี้แต่เนื่องจากว่าเบสเนี่ยได้ใช้แต่งลุคนี้ไปแล้วให้คุณผู้ชมดูนะคะ ก็จะถอดพลาสติกออกนะคะ แต่ว่าแปรงอันใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีที่เก็บมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูแปรงอันใหญ่ก่อนนะคะ ว่าแปรงอันใหญ่จากคอลเลคชันนี้มีอะไรบ้างนะคะ Foundation Brush นะคะ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลย Foundation Brush นะฮะ ข้อเสียคือเขาจะไม่เขียนให้เราว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง คือเราก็วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเอาเองนะคะว่าอะไรใช้กับอะไรนี่คือแปรงเอ่อ Foundation brush นะคะไปแปรงที่สองค่ะ อันนี้เป็นแปรง powder brush นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมใช้เป็นแปรงเกี่ยวกับเอ่อ bronzer brush ก็เก๋ดีเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็แปรงสุดแปรงที่สามนะคะ แปรงสุดท้ายของแปรงที่ใช้กับหน้าก็จะเป็น angle brush brush แบบนี้เลยนะคะ เป็นลักษณะของ angle นะคะ หัวก็จะตัดนะคะ แล้วก็มีแปรงเอ่อตากับลิปไม้คุณผู้ชมนะคะ ซึ่งจะมีแปรงตาสองอันนะคะ เป็น shading อันเป็น shading เอ่อ blending นะคะ แล้วก็เป็น angles แบบนี้นะคะคุณผู้ชมหน้าตาก็จะเป็นเหมือนกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนกัน shape แค่นั้นเป็นแบบปกติกับแบบ angles นั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค ส่วนแปรงอีก สอง อันก็จะมีแปรงอันนี้ก็คือ liner brush แล้วก็เป็น brow brush นะคะคุณผู้ชมและอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายก็จะเป็น lip brush นะคะ ก็จะมีที่ใส่มาอย่างนี้นะคะ ก็ก็มันสำคัญเนาะไว้เวลาสมมติเราใส่ลิปใช้ลิปแล้วก็เราก็เก็บนะคะ โอเค คุณผู้ชมคะในส่วนของเอ่อความยาวของแปรงเนี่ยเบสจะเทียบกับแปรงมาตรฐานที่เบสใช้นะ ก็คือเป็นไซส์พกพาเนาะเป็นไซส์สั้นเลยเห็นได้ชัดนะครับ นี่คือข้อเสียหนึ่งอย่างที่เขาไม่ได้เขียนและเบสก็ไม่รู้และเบสก็เลยสั่งมาเพราะเบสเข้าใจว่ามันเป็นยาวแบบปกตินะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตแปรงที่เบสมีปกติก็คือจะด้ามยาวแบบปกติหมดเลยนะคะ แต่ว่าแปรงของเซตของเขาเนี่ยก็จะคือด้ามสั้นนะคะ นี่คือแปรงปกติ ซึ่ง เบสก็ไม่ได้อ่านอะไรอ่ะซึ่งเขาก็ไม่ได้เขียนให้บอกเบสว่ามันเป็นแบบสำหรับ for พกพาอะไรสักอย่าง เราก็ไม่รู้ไงว่ามันพกพาเราก็ซื้อมาแล้วนะคะ ก็ผลที่ออกมาก็เป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม วันนี้เบสก็มีวิดีโอแต่งหน้ามาให้คุณผู้ชมดูนะคะ ที่เบสแต่งหน้าลุคนี้เก๋ๆนะคะเฟสเฟียนะคะคุณผู้ชมคะก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขยับมาใกล้ๆกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองแปรงนี้นะคะคุณผู้ชมจาก New York Runway นะคะคุณผู้ชมว่าจะแซ่บจะซ่าขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะคุณผู้ชมอันดับแรกที่เบสจะเริ่มในการลงเนี่ยเบสจะใช้เป็นนี้เลยค่ะคุณผู้ชม Catrice นี่ตัวนี้เลยนะคะคุณผู้ชมก็เป็น Catrice อีกตัวหนึ่งที่เบสชอบมากและถ้าเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเบสเนี่ยก็จะรู้ดีว่าเบสชอบ Catrice ตัวนี้มากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเบสจะบีบลงมาอันนี้นะคะ และเบสก็จะใช้แปรงของเขานะคะ แปรง ไม่มีได้มีไม่ได้มีชื่อเขียนเลยนะเขาก็จะเป็นแปรงลงรองพื้นเลยนะคะ ก็จะเกลี่ยมาเลยค่ะ เรียวมากนะคะเพราะนี่เป็นการใช้ครั้งแรก โอเคค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ primer นะคะ เดี๋ยวเบสจะไปตัวนี้เลยนะคะ เป็นเอ่อ Bourjois Healthy Mix นะคะ เป็น บี บี Cream นะคะ Anti Fatigue นะคะ twenty-four hour Hydration นั่นเองนะคะผู้ชมก็เป็นสีที่เบสใช้ก็คือ ศูนย์สาม Dark นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้กับแปรงเดิมอันนี้นะคะ ที่เราลง primer เมื่อกี้ จะบีบไปลงบนแปรงเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะ บีบลงไปบนแปรงนะคะ แล้วก็จะ หน้าเนียนแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเบสจะเซ็ตทั่วหน้าด้วยแป้งนะคะซึ่งวันนี้เบสจะเลือกแป้งจากคลินิกอันเดิมที่เบสใช้เป็นประจำนะคะกับแปรงของเขาเลยนะคะเป็นแปรงของเอ่อ New York Runway นะคะก็น่าจะเป็นแปรงแป้งอะไรนะคะประมาณนี้หัวประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็เซ็ตด้วยแป้งก่อนนะคะ โอเคคุณผู้ชมเซตแป้งเสร็จไปเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเบสจะไปทำงานตาก่อนที่เบสจะกลับมาทำงาน color บนใบหน้านะคะคุณผู้ชมซึ่งในเซตก็จะมีแปรงตามาให้สองอันนะคะก็เป็นสองอันที่แบบว่าแปรงน่าจะเป็นแปรงเหมือนประมาณว่า blend แปรง tap tap กับแปรง blend หรอเดี๋ยวเบสจะลองดูนะว่ามันคัดอะไรได้บ้างฮะเอ่อ basic look มากๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับลุคในวันนี้นะคะเอ่อที่สำคัญคือเดี๋ยวใช้ eye primer อันเดิมนะคะ I Love Stage จาก Collection นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ใช้แปรงรองพื้นของเขาเนี่ยเกลี่ย คุณผู้ชมครับ palette ที่ไม่ได้ใช้ในวันนี้นะคะจะเป็น palette ของ Jouer อันนี้เลยค่ะ Jouer Cosmetic Essential Matte and Shimmer Eyeshadow Palette นะคะน่าจะเป็น collection Essential Matte ของเขาเนาะเบสก็ไม่แน่ใจว่าเป็น collection อะไรนะคะก็จะมีสีอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเบสจะกลับมารีวิวตัวนี้อีกทีนึงนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะใช้แปรงนี้นะคะเบสก็จำชื่อสีไม่ค่อยได้อ๋อโอเคข้างหลังมีสีเดี๋ยวเบสจะเริ่มจากสีที่เป็นสี อันนี้ก่อนเลยค่ะ Desert Desert นี้นะคะจะทาไปทั่วเปลือกตาก่อนค่ะ เดี๋ยวจะใช้สีอีกสีนึงนะคะเป็นสี sepia ค่ะคุณผู้ชมก็จะสีเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะสี sepia ก็จะเป็นสี มาแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ใช้ palette ของ Becca ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะใช้ทั้ง bronzer blush on แล้วก็ไฮไลท์ของเขานะคะก็มีเป็นอันเดียวที่มีครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยว bronzer ก่อนนะคะ bronzer ใน palette นี้เบนไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรเป็น bronzer Blondie นะคะเป็นสีบรอนซ์นะคะก็จะใช้แปรงที่เบนปัด powder เมื่อกี้มาปัด bronzer นะคะ Blush on อยู่ใน palette นี้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะเป็นเอ่อ Winter Berry นะคะ Blush นะคะ ก็จะเป็นสี Winter Berry ก็จะ แตะขึ้นมาได้สีประมาณนี้นะคะ ก็ไปค่ะ
อืม โอ้โห แปรงมันก็แตกสีขึ้นมาได้สวยเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ถูกปะ ไม่จะชอบปัดขึ้นนิดนึงเพื่อให้มันดูแบบว่าเลือดฝาดติดตานิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ คือเบสเป็นคนชอบของ Becca อยู่แล้วเนาะเป็นทุนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วเบสคิดว่าอะไรที่มาทดลองกับ Becca แล้วมันรอดอะเบสว่ามันดีนะคะ
โอเคค่ะผู้ชมคะเนื่องจากเขาไม่มีแปรง highlighter นะเบสก็จะใช้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยปัดไฮไลท์นะคะซึ่งวันนี้เบสคิดว่าเบสจะใช้ไฮไลท์สี Rose Quartz นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก็เป็นสีแบบว่า Rose Rose อะไรแบบนี้นะคะจาก Becca เหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บแล้วก็จะปัด ปึ๊บใช้ข้างๆแบบนี้ค่ะปัดขึ้นไปเพราะว่าแปรงจริงแล้วมันก็ multi-use มากๆเลย คุณผู้ชมคะจริงๆเขายังเหลือแปรงเขียนคิ้วแบบนึงแต่ว่าเดี๋ยวเบสจะร่างโครงคิ้วก่อนนะคะซึ่งเดี๋ยวเบสจะใช้เป็น Maybelline อันนี้เลยค่ะ Define and Blend เอ่อ Brow Pencil อันนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะร่างโครงคิ้วไปก่อน นะแล้วเดี๋ยวจะใช้แบบแบบเจลเขียนนะคะ ที่เขียนคิ้วของเขาอันนี้นะคะเดี๋ยวจะดูว่าที่เขียนคิ้วของเขาเนี่ยเขียนคิ้วแล้วสวยไหมนะคะจะใช้เป็นเอ่อ Brow Artist นะคะเป็น Brow Pomade อันนี้นะคะของเอ่อ L'Oreal นะคะคุณผู้ชมก็ จุ่มนะคะ ไม่รู้จะโอเคไหมอ่ะไม่รู้สึกว่าอาจจะไม่โอเคไหมไม่รู้ ก็ถือว่าติดสีขึ้นมาได้ดีนะสำหรับแปรงจิก เอ่อเจลขึ้นมานะคะซึ่งแปรงอันนี้เนี่ยแน่นอนจะต้องเป็นขนสังเคราะห์เพราะว่ามันไม่น่าจะใช้กับขนสัตว์ได้นะที่เป็นเจลเจล ส่วนลิปในวันนี้เนี่ยเบสไปเลือกลิปสตันน่าของคุณแม่รีรีริฮันน่ามานะคะซึ่งเป็นคอลเลกชันที่เป็นเอ่อ holiday collection นะคะตอนนั้นซื้อที่ Sephora มันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ต้องรีบรีบคว้านะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราทาลิปกันก่อนนะคะ คะเดี๋ยวเรามาสรุปการใช้งานของแปรงนะคะอันทุกอย่างนี้ไปใช้จริงแล้วเป็นเป็นคนที่ชอบแปรงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมีแปรงอะไรเยอะแยะมากมายแล้วเราก็จะรู้สึกว่าถ้ามันดีก็คือดีถ้ามันไม่ดีเราก็บอกตรงๆว่ามันไม่ดีนะคะมาเริ่มที่แปรงเอ่อ foundation brush ค่ะคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยเบสก็แบบเอามาไม่ว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้จริงๆหรอมันจะใช้ได้จริงๆหรอเพราะว่าแปรงแองเอ่อแปรง foundation brush ส่วนมากของเบสก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะไม่ก็จะเป็นแบบว่า shape แบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็น shape ต่างๆแบบอย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเบสจะให้คุณผู้ชมดูก่อนอันดับแรกคือแปรงเขาไม่ได้ตัดสั้นเกินนะคะซึ่งยังมีความยาวของแปรงคือเป็นแปรงอันที่เบสไม่คาดหวังเลยว่ามันจะเกลี่ยได้แต่เฮ้ยแม่แม่จ๋ามันดีมากแล้วก็มันเกลี่ยรองพื้นได้ดีแล้วก็เรียบดีมากๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเห็นปะรู้สึกว่ามันเกลี่ยได้ดีนะคุณผู้ชมและแปรงอันนี้เบสคิดว่าไปใช้กับ cream blush ก็สวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แปรงอันที่สองนะคะเป็นแปรง powder brush นะคะคุณผู้ชมซึ่งเบสคิดว่าเป็นแปรง powder brush ที่ขนนิ่มมากเป็นขนนิ่มมากงงว่าคือนี้มันคือขนอะไรอ่ะเบสจะบอกว่าเบสเปรียบเทียบกับ แม็ก อันที่เบสมีอ่ะ แม็ก อ่ะยังไม่ขนนิ่มเท่าอันนี้เลยอ่ะคืองงมากมันคือขนอะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือขนอะไรเพราะเขาไม่ได้ specific มาว่าแต่ละอันเป็นขนอะไรแต่อัน แม็ก อันที่เบสมี แม็ก หนึ่งห้าศูนย์อ่ะอันยาวกว่าแบบมากอ่ะแล้วขนมันก็ไม่ค่อยดีเบสก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ แม็ก อันนี้นะคะถือว่าเฮ้ยมันเกินความคาดหมายของเรามากซึ่งเบสใช้ปัดแป้งนะคะแล้วก็ใช้ปัดเนี่ย contour แล้วก็มาได้เอ่อ shape ที่สวยแล้วก็ดีมากเลยนะคะส่วนแปรงอันที่สามเนี่ยเป็นแปรงปัดแก้มนะคะผู้ชมก็เข้าทุกอย่างได้ดีขนก็ไม่ได้แข็งเกินไปแล้วก็ไม่ได้นิ่มเกินไปซึ่งเบสเข้าใจอ่ะแต่เบสรู้สึกว่าเป็นแปรงขนดีกว่าแปรง Dior ที่เบสมีอีกนะซึ่งแปรง Dior ที่เบสมีขนแข็งกว่านี้เบสรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันก็ไม่รู้มันขนอะไรแล้วก็ไม่รู้นะแต่ขนคล้าย Dior มากแต่ขนดีกว่า Dior อีกผมก็เลยงงเหมือนกันนะคะว่ามันคือขนอะไรส่วนแปรงตาแล้วก็แปรงทั้งหลายเนี่ยเบสว่าก็ใช้ได้เลยไม่ได้แย่แต่ว่าคือแปรงตาสำหรับแปรงพวกนี้เบสว่ามันด้ามสั้นไปนิดนึงอ่ะซึ่งเวลาเราจับมันก็อาจจะไม่ถนัดเราใช่ไหมเพราะเราว่าคิดว่าแบบว่าการที่ใช้แปรงแล้วแบบด้ามยาวเนี่ยมันจับแล้วถนัดมือเรากว่านะคะคุณผู้ชมส่วนเออไม่ได้แย่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะถ้ามีคะแนนสิบคะแนนเนี่ยเบสให้คะแนนเอ่อแปดคะแนนเลยเบสหักไปสองคะแนนคือเบสคิดว่ามันไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะ ใช้อยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าด้ามมันสั้นเกินไปแต่สำหรับถ้าคุณเป็นคนชอบพกพาเนี่ยแปรงอันนี้เนี่ยใช้ดีมากๆเลยนะคะแปรงนี้ค่ะไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็น professional เลยเพราะว่าถ้าคุณเป็นช่างแต่งหน้าคุณแต่งหน้าลูกค้าแปรงมันสั้นเกินไปอ่ะไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะแต่ถ้าคุณพกเดินทางคุณไปไหนเนี่ยไปคิดว่าแปรงเซตนี้เอาอยู่แล้วทุกอย่างมัน perfect มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะก็สรุปว่าเบสพอใจแล้วก็เบสก็ happy มากเลยนะคะและคิดว่าแบบว่าเออเราก็ไว้ใช้เล่นๆได้นะคะก็ไม่ได้เสียหายแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะคะสำหรับตอนนี้ถ้าใครซื้อในเดือนนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะเดี๋ยวไปจะขึ้นราคาให้คุณผู้ชมข้างล่างนะคะแล้วก็จะลิงก์เอ่อการสั่งซื้อให้คุณผู้ชมข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมครับเหมือนเดิมค่ะวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สนุกวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบแล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ